สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของโจ้สองศรีทุกท่านนะครับวันนี้โจ้สองศรีกลับมาแล้วนะ โจ้สองศรีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาในรูปแบบของ iPad นะทุกคนเราล้ำขึ้นมานิดนึงเรา ไม่ได้เจอกันนานนะ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ผมมี หวยลาวมาฝากนะทุกคนครั้งที่แล้วก็ออกไปอะไรนะ ครั้งที่แล้วหวยลาวออกไปอะไรนะ ย้อนกลับก่อน ครั้งที่แล้วหวยลาวรู้สึกจะเป็นตัวนี้ครับ ครั้งที่แล้ววันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่ 14นะ14งวดประจำ14นะครับ ก็14เดือนกันยา65นะครับ หวยลาวออกไปที่ เลขอะไรอ่ะ222ป่ะ ทุกคนอ่ะ222หวยอะไรครับออก222ล่างออกไปที่42นะครับก็ถ้าในกลุ่มนะครับในกลุ่มก็ได้รูด4กันให้3กับ4ไป นะครับให้3กับ4ไปนะเราก็จะได้เลขรูด4ไป นะครับไปรูด4 2กันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ที่อยู่ในกลุ่มก็ได้กันนะครับได้ นะทีนี้มาดูงวดประจำวันที่15นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิป วิดีโอนี้ก็อย่าลืมทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับในฐานะที่เรากลับมาเจอกันอีกนะครับก็จะมี ทีเด็ดมาให้ดูแน่นอนนะครับวันนี้มีทีเด็ดนะครับก็เดี๋ยว ต่อจากนี้ก็จะลงลาวลงฮานอยให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยครับพยายามเปลี่ยนแปลงพยายามเอา iPad มาทำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับทุกคนนะ อ่ะ ทีนี้มาดูลาววันที่ วันพรุ่งนี้16นะมีหวยไทยด้วยนะครับเดี๋ยวหวยไทยจะลงในกลุ่มนะครับ หวยลาว นะครับวันที่16เดือน 9นะครับ65ครับทุกคน นะ อ่ะหวยลาววันที่16นี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคำนวณได้ตัวไหนนะครับย่อลงนิดนึง หวยลาวนะครับหวยลาวผมก็จะคำนวณไปที่เด่นบนแล้วกัน อันนี้ใหญ่ไปนะครับก็ใช้ iPad ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะเด่นบนนะครับผมจะให้อย่างนี้แล้วกัน เด่นบนแล้วก็เด่นล่างที่ผมคำนวณได้นะ ส่วนวิธีคำนวณยังไงเดี๋ยวจะมาลงให้ทีหลังนะครับเอาสูตรเอาหวยไปก่อนนะครับเอาหวยไปก่อนนะอย่าลืมนะครับก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เด่นบนก็จะเป็นเลข1เลข5เลข6นะครับที่คำนวณได้นะครับแล้วก็1เลข6เลข9นะครับจะเห็นได้ว่าเลขไหนเหมือนกันครับ2อันนี้เลขอันไหนเหมือนกัน แน่นอนครับเป็นเลข1ตัวเดียวเลยครับที่เหมือนกันถูกไหมทุกคน ผมก็จะจับเลข1เล่นนะทุกคนเลข1นะครับเด่นรองลงมาก็จะเป็นเลขอะไรครับ เลข6นั่นเองนะครับนี่ครับเด่นอยู่2เลขนี่ครับ ที่น่าสนใจมากๆนะครับที่น่าสนใจมากๆนะทุกคนนะทีนี้ผมจะลองมาจับให้แล้วกัน จับให้ว่า มันควรจะจับไปในทิศทางไหนนะครับ มันควรจะไปในตัวเลขไหน นะ เด่นบนนะครับเด่นบนก็ ขอดูเลขกำลังก่อน เลขกำลังวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเลข ขอวงเล็บไว้ตรงนี้นะ ใช้ปากกาไม่คล่องนะทุกคนนะ เลขกำลังนะครับนะเลขกำลัง ไม่ได้ ต้องปรับก่อน เลขกำลังนะครับ เลขกำลังก็หมายถึงเลขที่น่าจะไปออกสูงสุดนะครับเป็นเลขวันศุกร์นะเป็นเลขวันศุกร์เลขกำลังก็จะเป็นเลข8เลข0เลข4เลข2นี่คือตัวเลขที่น่าจะรุนแรงของ วันศุกร์นะก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้มาดูหวยของเรากันนะครับมา ก็จะจับไปที่เลข1นะทุกคนเลข1เหมือนเดิมนะครับจับไปที่เลข1ขอใช้เป็นสีน้ำเงินเลยแล้วกันนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนก็จะเป็นเลข1สรุปแล้วกันเขียนว่าสรุป1กับเลข6นะ เลข1กับเลข6เนี่ย ไปที่1 1อะไรเดีย2ตัวแล้วกัน2ตัวเนี่ย2ตัวบนล่าง ก็จะได้เลขนะครับ1อะไรดี10แล้วกัน ทุกคน10มาไหม แล้วก็เลข2มันมาเยอะผมติด12ไป12 15เป็นไง และแน่นอนครับเลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ16จับมันมาคู่กันซะ16แล้วก็เป็น17ครับ18แล้วก็19นะครับจะเห็นได้ว่าใครที่ตามผมอยู่นะผมจะให้ แบบเนี้ย ผมจะให้ประมาณว่า ตัวเจาะเนี่ยผมจะให้ไป7ตัวนี่ ตัวเจาะ ใครที่อยู่ในกลุ่มใครที่ตามผมอยู่จะเห็นว่าปกติผมจะให้6นะทีนี้ผมเปลี่ยนเป็น7ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับเจาะแล้วกัน เจาะเลยนะครับให้ไปเล่นก็ไปเล่น0110 1221 1551อย่างนี้นะครับทุกคนอย่าให้พลาดนะพรุ่งนี้เน้นมากนะผมว่ามาล่ะ นะครับอ่ะโอเคได้2ตัวบนไปแล้วทีนี้มาดู3ตัวบ้างหวยลาวมีถึง4ตัวเลยนะเดี๋ยวผมให้ทั้งหมด4ตัวเลยนะครับทุกคนอ่ะมาดูกัน เลข3ตัวนะครับ3ตัวก็เหมือนเดิมครับ3ตัวก็จะจับเป็นเลขอ่ะสมมุติเลขมันออกอย่างนี้นะสมมุติเลขมันออก1 2 3 4เนี่ยครับ หลักเนี้ยก็คือหลักร้อยก็คือเลขล่างนะครับหลักร้อยก็คือเลขล่างร้อยก็คือล่างนะครับของหวยลาวนะ ทีนี้ผมก็จะเอาตัวเด่น6นี่แหละมาเป็นล่างนะครับก็จะจับได้เป็น หลักร้อย3ตัวแล้วกันเขียนว่า3ตัวก่อน3ตัว3ตัวก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็น ผิดสีอีก โทษที ผิดสีนะครับตัวแรกก็จะเป็น6 1 0 6 1 5ตัวนี้12เอาดีไหม12มันเป็นมันออกไปเยอะแล้ว แต่ก็ติดไว้ก็ดีนะครับ ตัวที่3เป็น617นะทุกคน617 618 619โอ้โห619ไม่เห็นนานแล้วนะ อาจจะมาก็ได้นะ ติดไว้ติดไว้ นี่ครับ ตามนี้นะซูม ทีนี้มี4ตัวด้วยนะเดี๋ยวแอดมินจะให้4ตัวนะครับผมจะให้4ตัวไป4ตัวตัวที่4สีเขียว สีน้ำเงินเหมือนเดิม4ตัว ผมเคยแตก4ตัวมาแล้วนะใครอยู่ในกลุ่มจะรู้ดีนะครับว่าผม เคยให้แตก4ตัวไปแล้ว4ตัวนะครับ4ตัวก็เอาอะไรใส่ดีล่ะ เลข เลข2แล้วกันทุกคน2มันออกมี2กับ0นะที่ผมอยากจะจับใส่ระหว่างลังเลระหว่างเลข2กับเลข0เนี่ย อะไรดีอะ ลังเลระหว่างเลข2กับเลข0นะครับไว้เป็นหลักเลขหลัก หน่วยล่างเอ้ยหลัก10ล่างนะอันไหนดีนะก็เดี๋ยวผมขอจับเป็นเลข2แล้วกันเพราะว่าครั้งที่แล้วมันออก2ไปเยอะ2หรือ0ดี2แล้วกันนะ อ่ะจับเลข2นะทุกคนก็จะได้เป็นเลข2610นะครับตัวแรก2615ตัวที่2 2617ตามลำดับนะทุกคนนะ2618แล้วก็ตัวอะไร2619นะนะครับ น่าจะมาไม่น่าจะพลาดนะทุกคนนะ เป็นสีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวอ่อน โอเคนี่ครับ6ตัวเอ้ย4ตัว3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับเป็นตัวเจาะถามว่าเน้นชอบตัวไหนล่ะครับแอดมินชอบนะ ก็มีตัวชอบอยู่10 12 15 16ไปแค่นั้นแหละ นี่ตัวชอบนะ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับมาไม่มาไม่รู้ก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมตั้งใจกลับมาทำนะครับพยายามตั้งใจหัดเล่น iPad หัดซื้อ iPad นะครับก็ ผมว่ามันง่ายมันสะดวกในการนำมาทำคลิปโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้นะครับกดติดตามผมไว้ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็กดติดตามไว้ด้วยนะ มาช่วยกันปังนะครับก็พรุ่งนี้เราปังปริเย่แน่นอนส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าผมเล่นหวยไทยอะไรนะครับตามไปที่ช่องนี้นะตามไปที่หวยเด็ด สองศรีนะครับทุกคนตามมาที่ช่องนะผมกำลังจะลงหวยไปนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับ